อ่านะครับผมมาเริ่มกับเทคนิคการยิงปืน Kriss S V Black นะครับผม เอ่อการกดเมาส์ค้างนะครับ ปืนนะครับจะดีดขึ้นข้างบนนะครับผมแล้วก็ออกทางซ้ายหรือทางขวานะครับ เทคนิคการยิง Kriss Super V นะครับผมก็คือการกดเมาส์ กดเป็นทีละชุดนะครับผม หนึ่งถึงสอง นัดนะครับหรือว่าการยกยิงนั่นเองครับ อ่านะครับผมมาถึงการยิง Kriss คู่บ้างนะครับผมก็คือการยิง Kriss คู่นะครับควรจะกดเป็นทีละนัดนะครับผมแล้วก็บวกกับการยกยิงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า Kriss คู่นะครับผมมีกระสุนเพียงแค่หกสิบนัดเท่านั้นนะครับควรจะถนอมมันไว้นะครับผม ครับเพราะว่าและอีกอย่างนะครับผมการกดยิงค้างนะครับ ก็จะทำให้กระสุนหมดเร็วมาก ซึ่งอย่างที่บอกครับเราควรจะถนอมกระสุนไว้ให้มากที่สุดครับ อ่านะครับผมมาถึงความเกรียนอีกอย่างนะครับของปืน Kriss Super V นะครับผม ก็คือกระสุนนะครับผมของ Kriss Super V นะครับจะไม่ออกมาเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่าจะสุ่มออกมาเป็นวงกลมนะครับผม ก็คือกระสุนแต่ละเม็ดนะครับ จะไม่จะไม่อยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับผม ซึ่งก็หมายความว่าการจะยิงหัวของศัตรูนะครับผม คิดเอ่อเป้าไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่หัวของศัตรูเป๊ะๆนั่นเองครับ อ่านะครับผมมาเริ่มเลยนะครับผมกับการ เอ่อยิงไก่นะครับเรียกว่าไก่ได้เปล่าไม่รู้นะครับผมเออ นะครับการยิง Kriss นะครับผมไม่ต้องอะไรมากครับ แค่ ยิงกดๆไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็โดนครับเดี๋ยวก็โบ๊ะหัวโบ๊ะหัวโบ๊ะหัวไม่ต้องห่วงครับ แค่เออไม่ต้อง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหยองครับ เล็งหัวไว้ครับเล็งหัวไว้แล้วก็ยิงยิงครับ รับรองครับ headshot ไม่ใช่เรื่องยากครับ ทุกคนก็เคยเป็นไก่มาก่อนนะไม่มีใคร เริ่มเล่น PB แล้วเออเก่งเลยนะครับ แบบจับเมาส์ปุ๊บโอ้โหกูเทพเลยนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็เก่งเองครับผม นะครับผมการยิง Kriss Super V นะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับยิงกดๆนะครับผมบวกกับการโยกยิงครับเนี่ยโบะแล้วอีกตัวนะครับ
เล่นกับหมู
ครับผมผมใช้เป็นเอ่อ mod เสียง วี อาร์ โซ นะครับไปหากันได้นะครับผมเออเจ๋งดีเหมือนกัน mod เสียงนี้ ครับผมเออใช้การตัดต่อในการช่วยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมีตอนที่เดินตอนที่เดินอะไรพวกนี้นะครับผมมันค่อนข้างนานนะครับ
นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้ เล่นกับหมู
นี่ครับเพราะหัวง่ายๆครับผมแถม Kriss Super V นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เม็ดเอ่อเม็ดเป้านะครับผมไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่หัวเป๊ะอะไรครับใกล้ๆหัวเดี๋ยวมันก็สุ่มๆเดี๋ยวมันก็โดนเองครับ มันจะสุ่มออกเป็นวงกลมครับเนี่ยอีกตัวแล้ว
นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้ เล่นกับหมู ป๊อกเด้งสองดอก
ครับผมเออคิดคู่นะครับผมเออ บางคนนะครับอาจจะเก็บไปใช้ตอนคับขันนะครับผมเออก็คือ ง่ายๆครับฝึกใช้คิดเดี่ยวไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเกิดมาคิดคู่โบ๊ะโบ๊ะคิดคิดคู่หมดปุ๊บว่ากูทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฝึกใช้คิดเดี่ยวก่อนครับแล้วคับขันจริงๆก็ใช้คิดคู่คิดคู่ครับ ครับคิดคู่นะครับผมสำหรับผมก็ใช้เออเวลาดักคนนะครับหรือว่า เออเวลาเจอคนเยอะๆนะครับ นะครับผมส่วนมากเล่นด่านวางบอมนะครับผมก็แยกคิดคู่เป็นธรรมคิดคู่เป็นธรรมดานะครับ นี่ครับผม ง่ายๆครับ headshot แบบง่ายๆ อย่าไปหย่องก็พอครับอย่าไปหย่องนะ ที่หนึ่งที่สองโอ้ไม่ใช่เรื่องยากครับสบายๆครับ นะครับตะกี้สังเกตว่าเป้ายังไม่โดนหัวนะครับผมโป๊ะไปแล้วนะครับ
คนที่ไหนได้เล่นกับหมู
อ่ะ เหนื่อยนะครับสตอโหยอด
นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
นะครับผมเล่นอันนี้ผมเล่นเออไปสอง เออสองห้องนะครับผมก็อาจจะมีภาพไม่เยอะมากนะครับ นี่ห้องนี้ยังมีบาเลตยังไม่ไก่นะครับเออ ผมผสมผสมนะครับไม่อะไรมากนะจบและมาอีกห้องหนึ่งนะครับผม ห้องนี้ไก่ค่อนข้างเยอะนะครับเพิ่งโดนร้องโปรด้วยนะครับ
ที่ไหนได้เล่นกับหมู
เนี่ยครับถ้าไม่ใช่ไก่ตายห่าไปตั้งนานแล้วครับไอตัวตะกี้ โอ้เลือดเหลือยี่ห้า ไม่ต้องอะไรมากครับโอ้ แค่เล็งหัวไว้ครับกดกดไปเดี๋ยวก็โดนนะคิดไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ อ๋อห้องนี้รัดผมบ่อยจำได้ โบะโบง่ายๆครับมาถึงการยิงระยะไกลนะครับผม ยิงระยะไกลส่วนใหญ่ก็จะซูมกันนะครับผมบางคนก็จะซูมนะซูม แต่ผมเออขอเป็นไม่ซูมนะครับผมเล็ง กะระดับเอ่อกะระดับเอ่อกะระยะหัวของเขาไว้ว่าหัวเขาน่าจะอยู่ประมาณตรงไหนแล้วก็ยิง ยิงให้ให้ใกล้เคียงจุดนั้นมากที่สุดนะครับเดี๋ยวคิด เอส วี ก็จะจัดการให้เราเองครับกระสุนก็จะสุ่มๆไปนะครับ รับรองครับผมโอ้โดนง่ายๆครับ ไม่จำเป็นต้องซูมก็ได้ครับผมนี่นะครับ
คนที่ไหนได้เล่นกับหมู โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
นี่ครับผม headshot ง่ายๆครับผมไม่ได้เรื่องยากเลยนะครับ ก็ฝึกเล่นไปเยอะนะครับผมเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ไม่อะไรนะครับผมขอบคุณที่ชมคลิปมาตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับผม เจอได้ครับผมอยู่ clan SamuraizTeamWork ชื่อ Pru๛Den๛Cio นะครับผมครับสวัสดีครับ